สวัสดีสี่หมื่นคนค่ะ
สวัสดีศูนย์คนค่ะเนี่ยเหรอ
สวัสดีสี่หมื่นคนค่ะ
เหรอ เราจะเป็นเอ่อ guideline ให้เป็นดาราเข้าวงการนะฮะ ตอนนี้เราจะเป็นแมวมองครับ
มองหาอะไรมองหาของกินเลยสิแมวมอง
ไม่ <laughs> สวยมาก
โมบายโมบายสวยมากเลย
สวยมากเอาไปไว้ที่ห้องเรานะ
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไปแขวนไว้
เออใครมาแอบเข้ามาห้องเราไม่ได้
ห้องห้องยังไงว่าจะตายแล้ว กระดูกกระเดี่ยว เออ
ตำถาดตำปลา แล้วก็มีแต่ส้มตำแมงดาทำไมมาตัวมันใหญ่จังโอ้โหดูดิแอบถ่ายเขาเนี่ย ใหญ่มาก
จะมี feel แบบว่าเปิดประเทศ
เออ
เราจะมาดูว่า
แล้วตอนนี้ตอนนี้เพื่อนที่เมืองจีนบินมาได้ยัง
อ๋อยังมาไม่ได้ค่ะตอนนี้
อ๋อเขากักตัวปะล่ะที่ถ้าเกิดเราไปจีนอ่ะ ฮะกักตัวไหม
กักค่ะกัก
อ๋อที่เมืองไทยก็ไม่กักนะ
เออ
มาปุ๊บเที่ยวได้เลยกินได้เลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บางแสนกันนะคะ
เออไม่ใช่ ไอพี่
ตัวนั้นไง
เออถ้า
ไม่ มันไม่มีไมค์ไง มันไม่มีไมค์ไวเลส
อ๋อไม่มีใหม่นี่ว่าไวเลส
ถ้ามีไมค์ไวเลสอยู่ไกลขนาดไหนก็พูดได้
ใช่
แต่อันนี้คือเราต้องอยู่ใกล้กล้องตลอดเวลา
เออ
ตอนนี้พาพามาดูบรรยากาศของบางแสนค่ะซึ่งก็เปิดเพิ่งเปิดอ่าวันที่หนึ่งนะคะ
อ่า อ่าฮะ
เดี๋ยวก็ดูบรรยากาศไปพลางๆ
ถ่ายถ่ายที่อื่นพูดไปดิถ่ายที่อื่น <laughs> กวนมากเลยบอก คน
ตามมาเดี๋ยวพาไปดู
อ่ะ
ใครที่แนะนำร้านส้มตำร้านไหนอร่อย ที่บางแสน
ไป ไม่รู้จัก
แนะนำหน่อย
ไม่รู้จักสักร้านเลย
ให้ลูกเพจแนะนำ
ไม่รู้จักสักร้าน
เมื่อต้องออกนอกบ้านหรือขณะอยู่ในสถานที่สาธารณะชายหาดทุกครั้งเพื่อเป็นการป้องกันและลดการติดเชื้อโรค
ไหน ขอตำถั่วถาดหนึ่ง
ตามแนวนโยบายสาธารณสุข
ใช่ปะเนี่ย ตำถั่วฝักยาวให้พี่ด้วย
ตำถั่ว
แล้วก็ตำอะไรที่เหลือจัดมา
ตำถั่วตำถั่วเอาเผ็ดไหม
เผ็ดที่
ตำถั่วเผ็ด เมื่อมีอาการ
ที่เหลือจัดจัดเลย
ให้งดออกนอกบ้านและควรดูแลตนเอง ไม่ใกล้ชิดกับเด็กและผู้สูงอายุ
เอา สั่งกับข้าวครับ
ถึงผู้ที่มีโรคประจำตัวงดการสูบบุหรี่บริเวณ